เราไปทำเรากำลังจะไปไหนคะ
เราจะไปแก้แค้นละตุงค่ะ
โดยการ
แย่งของละตุงออกจากห้องละตุงค่ะไป
เราเราจะไปบุกห้องเราตรงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคไปได้เลยค่ะ
ละตุงบอกว่าเท่าไหร่นะ
ฮะ
ละตุงบอกว่าเท่าไหร่นะ
เดี๋ยวฉันเปิดเอง ไป อุ้ย ทำไมมืดเนี่ยถอดรองเท้าด้วยค่ะ เราจะไป เดี๋ยวก่อนนะคะ ความมืด อุ้ยโจ๊ะโจ๊ะ
บ้า
ดูซิว่าห้องเราตรงหน้าตาเป็นอย่างไร รีวิวเลยนะ
นี่นะคะมีชั่วโมงด้วยนะคะ โอ้ เตียงที่นอนด้วยเอาเอาละเอาละ ตายละจบละ
ทำไมคะ
อะไรเนี่ย เต็มอยู่ที่เตียงที่นอนเลย
อืม
มีกระเป๋าด้วยนะคะ
ค่ะ มีอะไรอีกคะ
และดูฉันตรงนี้สิคะ
โอ้โห แลดูเรียบร้อยเนาะ แลดูเป็นคนดี เรียบร้อยจังเลยเนาะ
ใช่ค่ะและดูตรงนี้สิ
เอ่อพอหันมาทางนี้นะคะ เอ่อ เขาเอาดินเข้ามาไว้ในห้องเขาด้วยค่ะทุกคน ดูสิคะ ห้องนอนต้องมีดินไม่รู้ทำไมค่ะ แปลกประหลาดมากเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมัน
ไม่เคยเห็นคนแบบนี้เลย
โอ้ เหมือนเหมือนพี่ยูจินได้เหมือนพี่ยูจินคิดว่า อืมเขาอาจจะปลูกต้นเอ่อปลูกต้นกุหลาบนอนกับเขาเป็นเป็นเพื่อนเขานะคะ
อ๋อเหรอ Amazing มากเลย
เดี๋ยวเราเข้าไปใน
เราไม่เคยเห็นคนเอาดินเข้ามาไว้โดยที่ไม่มีอะไร
นี่เห็นไหมคะมีฝุ่นตรงเตียงด้วย
ใช่แล้วมีฝุ่นตรงเตียงด้วย Oh my god คนแบบนี้ในสังคมแบบนี้ Oh my god
แต่ดูนี่สิคะคล้ายๆเหมือนหมอนพวกเราเลยค่ะ
ใช่แล้วจ้า ตายแล้ว Oh my god
แต่ดูนี่สิคะคอมพิวเตอร์ไม่ได้อยู่ในออฟฟิศอยู่ในโต๊ะทำงานค่ะอยู่ใน ห้องนะคะ
Oh my god
หนังสือไม่เอาไปไว้ที่เอ่อออฟฟิศด้วยนะคะ
ค่ะไปค่ะ เราไปสถานีต่อไปค่ะ
ค่ะ แม่แม่ ทำเป็นเอากาแฟอือหือ
มีไหมคะ
ดูนี่สิคะ
โอ้โห นี่มันกาแฟตั้งแต่สิบปีที่แล้วอยู่ที่เดิมค่ะ
ใช่ค่ะและ ดูนี่
Oh my god
และดูนี่สิคะ
อุ้ยเอากลับไปเลยดีไหมคะ
ดีสิคะ
เอ๊ะเศษลงเศษเหรียญเยอะแยะเลย เราควรจะเก็บดีไหมนะ
เก็บนี่สิคะ
เอาล่ะ เราควรจะมาเอาของเราแล้วเราควรไปนะคะ
นู่นไงคะ
ใช่แล้วค่ะ เตารีดค่ะ เอาทั้งเตารีด เอาทั้งที่ฉีดของฉันมาเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปแก้แค้นก่อน
เดี๋ยว
เดี๋ยวจะเอาเรื่องออกไปไหม
แป๊บนึงนะคะคุณ
เราจะ สถานที่ห้องของอาจารย์โจเซ่แบบนี้นะคะ
ค่ะ เราได้เวลากลับแล้วค่ะ
อย่าพึ่งค่ะ
ที่นี่มีอะไรแปลกๆไหมคะ
อืมเดี๋ยวเรา
ไหนๆเรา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 จะขอไปดูเอ่อห้องน้ำดีไหมนะ
โอ้ยดีค่ะดีค่ะ ดูนี่สิคะ
โอ้โห อย่าให้เปิดไฟดีกว่าเนาะ ถ้าเปิดไฟเราอาจจะ กินข้าวไม่ได้ไปเถอะค่ะ หมดเวลาแล้วไปเถอะค่ะ สวัสดีค่ะ ลาเพื่อนบ้านก่อนค่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อุ้ยยุงเข้าหนึ่งตัวแล้วค่ะด่วนเลยค่ะ คุณทำอะไรคุณไม่ต้องเอาไป <laughs> คุณ คุณไม่ต้องเอามา คุณของเราตรง เราพูดเล่นๆเฉยๆไม่ต้องเอามา เราต้องไปแล้ว ไอ้เอาไปทำไม
ใส่กาแฟเรา
ไปเหอะไปเหอะไม่ต้องสนใจแล้วไป ไป